นี้ก็ยังมีเรื่องร
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูอ้อมนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นชั่วโมงแรกนะคะ คุณครูจะมีคลิปทบทวน สนุกๆให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เป็นคลิปอะไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันพร้อมๆกันเลยนะคะ
าวที่น่าสนใจมาให้เรียนรู้กันเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเราไปทบทวนเรื่องราวที่เรียนกันไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ
เด็กๆตั้งใจชมนะคะ
น้องๆครับ การออมเงินก่อให้เกิดประโยชน์มากมายเลยนะครับ ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นครับ ก็คือช่วยให้เรารู้จักประหยัดมีเงินไว้ใช้เวลาที่จำเป็น ใช้ซื้อสิ่งของที่ต้องการได้ เอาล่ะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้น่ารู้ไม่แพ้กัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ น้องๆรู้จักการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันไหมครับ รู้ไหมครับว่าทุกวันนี้มีการแลกเปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั้น ก็เพราะการดำรงชีวิตของทุกคนจำเป็นที่จะต้องใช้สินค้าและบริการต่างๆ เพื่อมาใช้ในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งสิ่งของทุกอย่างที่เราต้องการนั้น เราไม่สามารถผลิตได้หมดทุกอย่าง จึงได้เกิดมีการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันขึ้นมา
ความหมายของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั้น ก็คือการนำสินค้าและบริการมาแลกเปลี่ยนกันและกันนั่นเองค่ะ ที่เราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน นั่นก็เพราะว่า สภาพแวดล้อมแต่ละที่มีความแตกต่างกัน ความสามารถในการผลิตสินค้าและบริการจึงแตกต่างกัน ถ้าอะไรที่เราไม่สามารถผลิตได้ เราก็ต้องมีการไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่น ฉะนั้นการแลกเปลี่ยนทำให้ได้สินค้าและบริการตามความต้องการ เช่น มีคนเอาไข่ไก่มาแลกกับเสื้อผ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด
ต่อไปจะเป็นช่วงร่วมด้วยช่วยคิดให้ช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะเด็ก
น้องๆลองบอกว่ามีอะไรบ้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนกันบ้างครับ
ๆ มีอะไรบ้างคะที่เรานำมาแลกเปลี่ยนกันได้ เด็กๆลองคิดและยกตัวอย่างสิคะ
เรามาดูตัวอย่างกันนะครับน้องๆ อย่างเช่น
เรามาดูตัวอย่างกันเลย
บ้านหนึ่ง มีการทำนาเกี่ยวข้าว ส่วนบ้านข้างๆปลูกผัก
คุณครูขอเพิ่มระดับเสียงนะคะ
ทำสวนมีผลผลิตเป็นผักผลไม้ ถ้าบ้านที่ปลูกผักต้องการมีข้าวกิน ก็อาจจะนำผักผลไม้ไปแลกข้าวกับบ้านที่ทำนาครับ ส่วนบ้านที่ทำนามีข้าวอยู่แล้วแต่อยากได้ผักผลไม้มาทำอาหารก็จะนำข้าวไปแลกผักผลไม้เหมือนกันครับ
เอาผักไปแลกกับอะไรคะจากตัวอย่าง เอาผักไปแลกกับข้าวใช่ไหมคะบ้านหนึ่งปลูกข้าว อีกบ้านหนึ่ง
นี่คือการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนั่นเองนะครับ
ปลูกผักนะคะเอามาแลกกัน และก็ทำให้ไม่ต้องไปซื้อนั่นเองนะคะ ใช้วิธีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ เอาข้าวมาแลกผักเอาข้าวมาแลกผลไม้
น้องๆจะเห็นแล้วนะคะว่าการที่มีการแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ดูตัวอย่างต่อไป
สินค้าเกิดขึ้นมา นั่นก็เพราะเราไม่สามารถผลิตสินค้าได้เองทุกอย่าง เราจึงต้องมีการนำของไปแลกกับผู้อื่นค่ะ เพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการค่ะ แต่ปัจจุบันความต้องการของคนมากขึ้น คนก็มีจำนวนมากขึ้นทำให้การนำสิ่งของมาแลกกันอาจจะยุ่งยากและไม่สะดวก ปัจจุบันจึงได้มีการใช้เงินมาเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าค่ะ คือจากที่เราจะต้องเอาสิ่งของไปแลกกับสิ่งของ
เหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนเพราะอะไรคะ
บริการไปแลกกับบริการ
เพราะปัจจุบันความต้องการของคนเรามีมากขึ้นและต่างกันนะคะ
เราก็จะใช้เงินมาแลกเปลี่ยนสิ่งของเหล่านั้นแทนค่ะ
เงินจึงเป็นสิ่งที่นำมาใช้แลกเปลี่ยนสินค้านะคะ
ส่วนบริการแลกเปลี่ยนการบริการนั้น
เรามาดูวิธีการแลกเปลี่ยนกันว่าจะทำได้โดยวิธีใดบ้างนะคะ
ก็อย่างเช่น บ้านหนึ่ง ต้องเกี่ยวข้าว แต่ที่นามีมากก็ต้องให้คนเพื่อนบ้านพื้นที่ใกล้เคียงมาช่วยกันเกี่ยวข้าวครับ ส่วนเวลาที่บ้านอื่นต้องเกี่ยวข้าวเหมือนกัน ก็จะมีการเข้าไปเกี่ยวข้าวให้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันครับ เข้าใจกันหรือเปล่าเอ่ย
อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนบริการโดยการ ช่วยเหลือนะคะ แบ่งปัน
ให้น้องๆคิดนะคะ ว่าข้อความใดกล่าวได้ถูกต้อง
เกมค่ะ
และข้อความใดกล่าวไม่ถูกต้องค่ะ
เด็กๆมาเล่นเกมด้วยกันนะคะ ชื่อเกมว่าเกมวิ่งแข่งค่ะ จากรูปเป็นรูปอะไรคะ กระต่ายกับเต่า
ดอกเด็กดอกเด็ก
กระต่ายจะเป็นผู้ท้าทาย สัตว์ต่างๆนะคะ เรามาเลือกผู้เล่นกันเลย
ไม่ใช่
คุณครูเลือกกระต่าย เริ่มเล่นเกม
มันทำเอง มันเป็นเชียร์เตา
จะมีเต่า มีกระต่าย มีอะไรคะ มี เป็ดใช่ไหมคะ แล้วก็มีไก่
น้องเป็นเชียร์
เริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ
น้องเป็นเชียร์เตา
เตรียมตัวนะคะ
ข้อ 1 เงินใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
คู่แรกจะเป็นกระต่ายกับ เป็ด
เต่าชนะ
ข้อ 2 สภาพแวดล้อมแตกต่างกันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเกิดขึ้น
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสินค้าและบริการเกิดขึ้นถูกหรือผิด คำตอบคือถ
ถูกู
ก
มันถูกทุกอันแหละไอคลิปเนี้ย
ข้อ 3 การใช้สิ่งของแลกเปลี่ยนกันสะดวกกว่าการใช้เงินเป็นสื่อกลาง
ถูก อ้าวผิดเหรอ มันตอบผิดหมดเลย
ช่วงฉายเดี่ยว
เดียว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ตอน
จะฉายเดี่ยวเรื่องอะไรกันวันนี้
รู้ถูกรู้ผิด
ช่วงใจ
ให้น้องๆคิดนะครับว่าเรื่องราวใดบ้างเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการครับ
ให้ตอบถูกหรือตอบผิดนะคะ
พัดแบ่งขนมให้เพื่อนๆกิน
ช่วยกันคิดนะคะ โจทย์ข้อที่1คำถามคือ พัดแบ่งขนมให้เพื่อนๆกิน ถูกหรือผิด
พลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาด
ผิดนะคะ พลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาดเป็นการแลกเปลี่ยนไหม ถูกนะคะ และข้อต่อไป
พ่อให้เงินเบิ้ม20 บาท
พ่อให้เงินเบิ้ม20 บาท ผิดนะคะ
แม่พลอยนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า
ถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ
ครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้าน
ไปฝากแม่ที่บ้านใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ผิดค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะจ๊ะเด็กๆว่าเด็กๆทำได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ
ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับน้องๆ ข้อ
เฉลยข้อที่ 1
2 และ 4 เป็นเหตุการณ์ที่เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการครับ
2 กับ 4 ข้อ 2กับข้อ4ใช่ไหมคะ
เนื่องจาก ข้อ 2พลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาดถือเป็นการ
ฟังเหตุผลนะคะ
เด็กๆอาจจะเรียก
แลกเปลี่ยน
ถือเป็นการแลก
นะ
เนื่องจากพลอยได้นำเงินไปแลกกับขนมกับแม่ค้าที่ตลาดนะครับ
เปลี่ยนใช่ไหมคะเอาเงินไปซื้อขนมพลอยก็จะได้ขนมแม่ค้าก็จะได้เงินของพลอยนะคะ
ข้อ 4 แม่พลอยนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า
ส่วนข้อที่ 4 แม่นำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า
ถือเป็นการแลกเปลี่ยน เนื่องจากแม่ได้นำเงินไปแลกกับการบริการไฟฟ้าครับ
แม่ เอาเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า แม่แลกเปลี่ยนเป็นบริการ
ข้อ 1 ข้อ 3 และ 5 ไม่ถือเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ
1 3 5 ไม่ถือเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ
เนื่องจากข้อ 1 พัดนำขนมไปแบ่งเพื่อนๆถือเป็นน้ำใจครับเพราะว่าพัดไม่ได้ต้องการที่จะนำขนมไปแลกครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ
ข้อ
ข้อ3 ค่ะ
3 พ่อให้เงินเบิ้ม 20 บาท
พอให้เงินเบิ่ม 20 บาทก็ผิดนะคะไม่ใช่เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากับบริการ
ถือว่าให้ด้วยน้ำใจและเป็นการเลี้ยงดูลูกนะครับ เพราะว่าพ่อไม่ได้ต้องการนำเงินไปแลกเปลี่ยนครับ ข้อ 5 ครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้าน ถือว่าเป็นการให้ด้วยน้ำใจ และเป็นการเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับ
ใช่แล้ว ข้อนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ตอบกันถูกต้องหรือเปล่าเอ่ยหมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนไปแล้วบ่อยๆนะครับ เราจะได้เป็นเด็กเก่งครับ
เก่งมากเลย
น้องๆครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างสินค้าทุกอย่างตามที่ต้องการได้ เราจึงต้องมีการไปแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือสินค้าที่เราไม่มีกับคนอื่น
เรามีเพื่อนอยากเรียนด้วยนะคะอยู่ชั้นป .2 เหมือนกันนะคะ
อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนของแลกของหรือว่าจะนำเงินไปแลกกับของ
อะไร
ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของสินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อ
ไม่อยากเรียน เดี๋ยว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 
และไม่ใช้เงินซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็นยังไงนั้น
เรื่องเรียงดาวเรื่องเรียงดาวเรื่องเรียง
น้องๆต้องคอยติดตามนะครับ
น้องลินอยากให้
ดาว
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว
แม่เดินตามหาใช่ไหม
พบกันใหม่ครั้งหน้า
ทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคน <laughs> สนุก หนึ่ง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 เอา
เป็นไงคะเด็กๆได้รับชมรับฟังคลิปกันไปแล้วสนุกไหมคะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่จะต้อง
จะบอกไงดีอะ
ทำการ ถึงเวลาที่ต้องทำการบ้านกันแล้วนะคะสำหรับการบ้านของคลิปนี้นะคะคุณครูขออนุญาตให้เด็กๆนะคะกลับไปดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแล้วคุณครูจะมีคำถามไว้ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแปะการบ้านไว้ท้ายคลิปให้นะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีการผิดพลาดใดๆไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือภาพวิดีโอไม่ชัดนะคะก็ขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณสื่อดีๆจากวิดีโอคลิปขอบคุณสื่อการสอนดีๆนะคะ สามารถให้คุณครู ได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณข้อมูลนะคะจากสื่อต่างๆทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆคิดนะครับว่าเรื่องราวใดบ้างเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการครับ พัดแบ่งขนมให้เพื่อนๆกิน พลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาด พ่อให้เงินเบิ้ม20 บาท แม่พลอยนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า ครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้าน ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับน้องๆ ข้อ 2 และ 4 เป็นเหตุการณ์ที่เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการครับ เนื่องจากข้อ 2 พลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาดถือเป็นการแลกเปลี่ยน เนื่องจากพลอยได้นำเงินไปแลกกับขนมกับแม่ค้าที่ตลาดนะครับ ข้อ 4 แม่พลอยนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า ถือเป็นการแลกเปลี่ยน เนื่องจากแม่ได้นำเงินไปแลกกับการบริการไฟฟ้าครับ ข้อ 1 ข้อ 3 และ 5 ไม่ถือเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ เนื่องจากข้อ 1 พัดนำขนมไปแบ่งเพื่อนๆ ถือเป็นน้ำใจครับ เพราะว่าพัดไม่ได้ต้องการที่จะนำขนมไปแลกครับ ข้อ 3 พ่อให้เงินเบิ้ม 20 บาท ถือว่าให้ด้วยน้ำใจและเป็นการเลี้ยงดูลูกนะครับ เพราะว่าพ่อไม่ได้ต้องการนำเงินไปแลกเปลี่ยนครับ ข้อ 5 ครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้าน ถือว่าเป็นการให้ด้วยน้ำใจ และเป็นการเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ตอบกันถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย หมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนไปแล้วบ่อยๆนะครับ เราจะได้เป็นเด็กเก่งครับ น้องๆครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างสินค้าทุกอย่างตามที่ต้องการได้ เราจึงต้องมีการไปแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือสินค้าที่เราไม่มีกับคนอื่น อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนของแลกกับของ หรือว่าจะนำเงินไปแลกกับของ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของสินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อ และไม่ใช้เงินซื้อ จะเป็นยังไงนั้น น้องๆต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ